ก็ จะมาอธิบายสถานการณ์ สุดเลวร้ายที่ว่ามีคนเขาบ่นกันอุ่นหนาฝาคั่งเกี่ยวกับต่างด้าวแล้วก็ พวกลักลอบเข้าเมืองจำนวนมากมายมหาศาลอลังการงานสร้าง ทั้งคนเก่าคนใหม่คนไหนๆหรือแม้แต่พวกที่ มีบัตรแล้วแล้วไปเอาเงินดิจิตอลเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนะ โอ้โหวันนี้จัดเต็มมากข้อมูลจัดเต็มมากนะ เริ่มจากคนเก่าก่อนนะไล่ทีละคนไล่ทีละแนว นะเพราะยังไงมันตามฆ่าเราอยู่แล้ว แฉแฉไปเขาก็ยังไงยังไงมันก็ไล่ล่าอยู่แล้วแถมไปอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก นะ ก็เพราะว่าเนื่องจากแรงงานต่างด้าว มาเช่าบ้านนะ เช่าบ้านเสร็จปุ๊บจัดการในเจ้าของบ้านหรือว่าไปเป็นเมียน้อยเจ้าของบ้าน เสร็จปุ๊บเป็นยังไงต่อไปครับสเปเดฮีกันแล้วแล้วก็มีซัมติงกันแล้วก็มีเด็กออกมาใช่ไหม เสร็จแล้วเป็นไงครับไอเด็กนั่นมันก็เห็นไหมไม่มีบัตรไม่มีอะไรเพราะว่า มันไม่ยอมไปทำที่โน่น เพราะตัวมันเองก็หนีมาอะไรมา หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่สเปเดฮีกัน คือเล่นเจ้าของบ้าน ลาโลกไปแล้วนะ แล้วมันก็มายึดทุกอย่าง หรือพูดง่ายๆก็คือสวมรอยไปนั่นเองนะ ซึ่งการสวมรอยและการหลอกลวงชาวบ้านนะ คนฝั่งไหน ก็ถ้าใช้ถูกก็ต้องบอกว่า เชิงเชิง เอ่อพม่าชนเผ่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ต้องบอกว่าพวกนี้มันโหดเหี้ยมเกรียม บัตรเบิดไม่มีเป็นตั้งแต่สมัยนู่นแล้วนะ ไม่สามารถไปพูดถึงอันนั้นได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนนะเออ อันต่อมา ที่ว่า มีการ เอ่อตรงตรงด่านตรงโน้นนะที่ว่าโดนโดนเด้งไปแล้ว คือ มันจะมีพวกที่เข้ามาเยอะมาขอบัตรนะ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ย มันไปได้เงินดิจิตอลได้อย่างไรอันนี้ก็อายุถึงอะไร คือมันหลายอย่างคือมันข้ามมาใช่ไหมมันต้องการแทนที่ว่าจะมาทำงานตามที่มันโม้นะ มันดันมาเอาบัตร อันนี้เสร็จปุ๊บมาเอาเงินดิจิตอลต่อเลยได้ไปเลยหน่อๆหนึ่งหมื่น ส่วนคนทั่วๆไปที่ยังไม่ได้ก็ร้องไห้งอแงนะ ไม่ใช่ว่า มัน ไม่รู้มันรู้นะเครือข่ายมันนะเพราะว่าจากไอ้เมื่อกี้ไงไอ้คนที่เข้ามาก่อนหน้านี้ กี่คนต่อกี่คนรวมแล้วเนี่ยเป็นล้านเพราะว่ามันก็ว่างแล้วมันก็ได้เงินง่ายๆมันก็ปั๊มไปเรื่อยๆลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเออว่างไงปั๊ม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 ออกมา มันเข้ามาตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว ก็ถ้าให้เทียบก็ประมาณตอนนี้ไอ้คนที่เข้ามาล่าสุดเนี่ย อายุเท่าไหร่เองแสดงว่าคนก่อนหน้านั้นนี่ขั้นต่ำอายุเจ็ดสิบนะ เจ็ดสิบปีที่แล้วคิดสภาพหรืออาจจะเป็นร้อยปี เออคือมันนานแบบว่า นานเกินน่ะ นะ การแก้ปัญหาเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะ ต่อให้อยู่กระทรวงไหนหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เจอพวกนิสัยไม่ดีเป็นล้านโอ้โหตายแล้ว เยอะมาก แล้วมันมามุกนี้ด้วยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย แล้วไอ้คนที่ข้ามแดนมาเมื่อกี้พูดจาไม่ช้าอ่าต้องช่องใช้คำนี้เลย แล้วมันหลอยไปแล้วหมื่นหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เละแล้วนะ ใครเป็นใครตอนนี้ เละมากนะ โอ้โห ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ว่า เออไอไอ ที่เขาจะแจกบัตรล่าสุดอันนี้ก็มีประเด็นนะมีประเด็น เพราะว่าพวกนี้นี่ คือแทนที่ว่ามันจะอยู่อยู่นานแล้วมันจะไปขอบัตรใช่ไหม มันก็ปล่อยโล่งๆอย่างนั้นน่ะบัตรเบิดก็ไม่มี แล้วมันก็เป็นผีเป็นร่องรอยอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละครับวงกลมตรงนี้เลยฮะ ไอ้ผีร่องรอยอ่า ไอ้ผีร่องรอยเนี่ย สร้างความเดือดร้อนให้คนก็ไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นขโมยบัตรบ้างละ เดี๋ยวหลอกลวงชาวบ้านบ้างละเดี๋ยวไปทำงานอะไรเถื่อนๆบ้างละเดี๋ยวอ้างว่าอะไรบ้างละเดี๋ยวนำพม่าเข้ามาบ้างละ เยอะครับ ไอ้พวกผีพวกนี้นี่ นะ <coughs> คัดถ้าคัดขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีคนดีแนะนำนะฮะ ส่งกลับดีกว่า ไม่ไหวครับ ส่วนเด็กที่เกิดในนี้โอเคอาจจะพอเข้าใจได้เด็กอาจจะมีการแบบไปเรียนหนังสือมีการแบบพัฒนามีการแบบ เปลี่ยนตัวเองจาก ธรรมดาไปเป็นอันโน้นใช่ไหม แต่ไอคนเก่ามันก็ปั๊มไปเรื่อยๆว่าง เออเพราะมันได้เงินง่ายๆดูดูตัวอย่างจากโรงงานบางแห่งที่ว่ามีการประท้วงกันอยู่อันนี้ เอาเป็นโรงงานที่แบบแถวแบบอ่า แถวนั้นแหละนะ ไม่ไม่อยากพูดนะแต่ว่ามันมันเยอะเกิน โอ้โหมันก็เกินไปไปเอาคนจากฝั่งโน้นมา จำนวนมากมายมหาศาล นะ และยังไม่พอตัวมันเองก็ เป็นหัวหน้าของไอ้พวกนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ทำทำทำไปเรื่อยๆชื่อแท้ก็ไม่มี ปล่อยเถื่อนๆไปอย่างนั้นเลย นะ แล้วมันก็สร้างเรื่องสร้างราวใหญ่โต แล้วมีคนบอกว่า เอ๊ะ หัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือว่าไอ้พวก ไม่มีชื่อเนี่ย มันเป็นใคร ก็นี่ครับ คนไม่มีชื่อ ความจริงได้ปรากฏออกมาแล้ว แล้วทุกคนเห็นจะจากกตา <coughs> กะตาจะจากกตาตรงหน้า ก็ไม่รู้ให้ทำยังไง แล้วก็จะมีหนึ่งในพวกนี้นะ ที่ว่ามันสวมชื่อใครก็ไม่รู้อยู่ใน อ่า สถานที่ราชการแล้วกัน เอาเป็นเอาเป็นคำนี้แล้วกันเนาะ สวมสิทธิ์สวมชื่อ คนที่มีตำแหน่งใหญ่โต แล้วตอนนี้มันกำลังดึงเงินจากประเทศไทย มาแจกพวกตัวเองอยู่ ผมใช้คำนี้ โดยเฉพาะตัวอย่างเช่นเงินดิจิตอลเห็นไหมโดนโดนโกงไปแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นมันมีเวลาเป็นร้อยปี เพราะว่ามันเข้ามาตั้งนานแล้ว มันมีเวลาถึงหนึ่งร้อยปี มันทำอะไรลงไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันโกงไว้แล้ว หรือระบบที่มันสร้างแล้วโกงไว้แล้ว ทั้งการงานการเงินทุกอย่าง เอาเงินประเทศไทยมาฆ่าคนไทยกันเอง คุณลองคิดสภาพว่ามันมีเวลาตั้งหนึ่งร้อยปี มันทำอะไรได้เยอะแยะ ใช่ไหมครับ เออ มันมัน ทำให้คนเนี่ยเขาเดือดร้อนไปทั่ว นะ ซึ่งเราก็จะมีความคิดต่อไปว่า เฮ้ย ทำไมคนพวกนี้มันถึงได้แบบโดนปล่อยมาอย่างนี้นะ แล้วมันมาทำไม เออ อยู่ตรงชายแดนก็ดีแล้ว มันทำไม หรือว่ามันอ้างว่าจะมาทำงาน ไหนครับงานที่มันจะทำน่ะ มีแต่มาโกง มีแต่มาอะไรเขาน่ะ ตัวอย่างล่าสุดเลยที่มันบอกว่า อ๋อ จะเอาบัตรนี้ไปทำอะไรครับ มาทำโรงงานในในไทย ข้ออ้างของมัน แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะ หลอยดิจิตอลไปแล้ว เอาไปเลยหน่อๆ เออ คนธรรมดาที่เขาเงินเดือนเกินหรือใครก็ตาม ที่ว่าเขามีเงินเดือน หนึ่งหมื่นเขายังไม่ได้เลยใจยังแป้วอยู่เลย ยังเศร้าอยู่เลย ยังรู้สึกว่าเฮ้ย อ้าวแล้วมันมาจากไหนนี่ ได้ได้ไปแล้ว ส่วนส่วนตู ยังไม่ได้ อ้าว เศร้าเลย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เรียกร้องสิทธิ์เนี่ย มันก็จะโกงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มีเยอะทั้งประเทศ ตอนนี้ได้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าความจริงได้ปรากฏ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ว่าเขาแก้ปัญหาไม่ทัน เพราะว่าพวกนี้มันเยอะนะ แม้แต่ตัวเราเองไอ้คนพูดมันก็เกือบจะไม่รอด นะ วันนี้ก็ต้องมาบอกความจริงกันก่อนเกิดว่าไอ้พวกนี้ ต่างด้าวโรคจิตมันมาเล่นเราไป ความจริงที่ปรากฏแล้วก็ยังปรากฏต่อไปเพื่อให้ลูกหลานได้เติบโต ลูกหลานที่เป็นคนไทยนะไอ้พวกนั้นไม่เอาเนอหัดหาคนดีมั่ง โอ้ยเหนื่อยแท้นะอืมน่าสงสารจริงๆแหม แย่เลยนะคนไทยเนี่ยโอ้โดนเล่นเยอะไปหน่อย โดนเล่นงานอย่างหนักอืม